ฝนตก
เฮ้ยมีถ้ำค้างคาวอ๋อ
อย่าเพิ่งเข้าไปสิ
เข้ามาแล้วเหรอ
เอ้า
เข้าไปได้เหรอ
เข้าแล้วออกไม่ได้นะ ออกได้ไหมไม่รู้
จริงดิ
เข้าแล้วออกได้ไหมไม่รู้
ไม่มันบอกว่า you won't be able to re-enter เอาล่ะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับโยจัง Channel โยจัง เอแคร์ Channel ครับ แล้วมาพร้อมกับเกม
99 วัน
99 วัน
กับน้องเอแคร์และแพลตินัมกาย
คนดีคนเดิมครับผม
คนดีคนเดิมผู้มีสถิติเอาไว้โชว์
ฝีมือนี่ไม่ต้องพูด
<laughs> ฝีมือไม่ต้องพูดครับ เอาละเห็นว่าอัปเดตใหม่ด้วยนะครับสำหรับเมื่อเสาร์ที่ผ่านมาเนาะ
ใช่
อันนี้เราไปดูเซอร์ไพรส์กันดีกว่าครับว่าเกมเขามีอัปเดตอะไรโอเคไหม
ดูจากปกแล้ว แต่ดูจากปกแล้วนี่เหมือนจะเป็นค้างคาวเนาะ
เอ้า
แล้วเหมือนกับว่าทาง Platinum Guy กับ A-Care เนี่ยเขามีทริคอะไรใหม่ๆมาด้วยนะ คือเขาเล่นกัน2คนเว้ยแต่โยจังไม่ได้เล่นด้วย แอบไปเล่นกัน2คน ประมาณนั้นแหละ
ยังไม่ได้เล่นเลย อัปเดตใหม่นี่ยังไม่ได้เล่นเลย
<laughs> ไม่หมายถึงก่อนหน้านั้นสิ โอเคแล้วเราสร้างปาร์ตี้กันโอเคลุย
ตรงนี้ครับผม
ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
Here we go
เย้
Let's ride
ต่อตัวเป็นปีแบแบ
เอาละ ก็เหมือนเดิมครับคือวันแรกเราจะต้องรีบหาไม้กันก่อนนะ
ตัดไม้นะ
ตัดไม้สร้างไฟ เสร็จแล้วก็เตรียมขากระต่ายไว้แลกของ
แล้วก็
เดี๋ยวนะ
ไปลุยกันเลยอะไร เกิดอะไรขึ้นครับผม
โอเค
ทำไมหาขวานไม่เจอ
ไม่ใช่ครับผมหาปุ่มวิ่งเร็วไม่เจอ
อ๋อ
ต้องถือขวานก่อน
ไม่ต้องถือขวานก่อนเป็นบั๊กเป็นบั๊ก้
อ๋อต้องถือขวานก่อน เอ ยไม่ได้เล่นนานมาเป็นปี
ไม่น่าใช่ฮะ
แดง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 
ไม่น่าใช่ปี
นานซะแล้วนานจนจำไม่ได้
ตึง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 
ตึงโป๊ะ
ตึงตึงโอ้ โอเค
เปิดมาก็เหมือนเดิมนะฮะตัดไม้ทำลายป่า
ปับปับปับ
แม่ <coughs> กลับมาสู่เกมที่เรารัก
ทุกคนครับ ใครที่จะแย่งเปิดกล่องกับผมนะทุกคน
นั่นแหละ
ผมเปิดเร็วกว่าเพราะผมค้าโจร
อ้าว พระโจรนี่ไม่ได้ขโมยของใครขโมยของเพื่อนเองนี่แหละ
แจ้งตำรวจเลยมีคัดตำรวจไหม
<laughs>
ค่ะตำรวจจับโจร
ไม่แน่ใจว่าน้องๆหรือพี่เพื่อนๆเนี่ยได้ดูหรือยังอัปเดตใหม่นะ เราเองก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
พีเตอร์
ยังไม่ค่อยรู้นะแต่เหมือนต้องเข้าไปในถ้ำนะในถ้ำที่มันถ้ำค้างคาวแต่ยังไม่แน่ใจว่าทำอะไรยังไงบ้าง
พีเตอร์
อ้าว
พีเตอร์อย่าเพิ่งเก็บ อย่าเพิ่งเก็บเก้าอี้นะ
เอ้า
เก็บไปแล้ว
เอาออกมาคายออกมา คายออกมา
ดีครับเฮ้ยเราไปด้วยกันดีครับ
ไปด้วยกันแต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่กับผมเลยครับ
เห็นไหมเนี่ยผมแบบเห็น พวกถังขยะอะไรเงี้ยเก็บมาให้หมดนะผมเจออะไรข้างทางผมเก็บหมด
<laughs> ไม่ได้ครับนะตอนนี้เลยใครทิ้งกันก็เราก็ทิ้งกันก่อนเหมือนกัน <laughs>
เฮ้ยเค้ก
ไปด้วยกันแต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่กับผมเลยครับ
คุณโยชังครับกินเลยครับจะได้เพิ่มเลือดเค้กนั่นน่ะอร่อยมาก
จะได้เพิ่มเลือด
เห็นไหม
อ๋อเค้กสำหรับเพิ่มเลือด
เนี่ยสงสัยคนพัฒนาเกมชอบกินเค้ก
นี่อะไรเอ่ยเฮ้ยเปิดกล่องเปิดเฮ้ย
อุ้ยได้ไรเฟิลเฮ้ยผมได้ไรเฟิล
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
จะเปิดบ้าง
<laughs>
ตอนนี้ได้ขวานดีก็ดีใจแล้ว
เย้
ตอนนี้ผม
อ้าว
อุ้ย bandage
มีได้ไรเฟิลด้วย
ได้เหมือนกันเลยอันนี้คืออะไรเนี่ย
อุ้ยโบส
เฮ้ย ทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะมานี่เร็ว คุณโยชังครับมานี่แล้วครับ
ไหน
เนี่ยอันนี้คืออะไรฮะ
โบสติดกันสองโบส คุยทำไมเนาะ
อันนี้คืออะไรเอ้าแล้วเขาไปไหนเนี่ย
อ๋อแล้วคุณไปไหนครับ
แล้วคุณอยู่ไหนครับ
อ๋อเห็นแล้วเอานี่แคเกมเมอร์นี่นะ เดี๋ยวดูซิอะไรเอ่ย
เนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะมันเขียนว่า
อ๋อสวัสดีครับ
enter cave
เฮ้ยนี่วันที่3นี่
เปิดถ้ำมันยังเปิดไม่ได้มันโดนบล็อกอยู่
สวัสดีค่ะ
This cave is section block
มันโดนบล็อกอยู่
ไม่หมายถึงว่าตรงนี้แหละคือจุดช่วยคนที่3
ใช่เหรอไม่ใช่
ไม่ใช
ก็มันไม่มีรอยมือหมีอยู่เนี่ย
่
หมีอะไรไม่ใช่ถ้ำเด็กมันจะต้องเหมือนกันทุกอันถ้ำเด็กมันต้องเหมือนกันกับ
ไม่ใช่
เอาเหรอ
อันแรกใช่
ใช่แล้ว
คาดว่าอันนี้น่าจะเป็นทางออกแบบว่าทางออกของถ้ำจะอัปเดตใหม่อะ เราไปเข้าตรงนู้นแล้วอาจจะมาออกตรงนี้ถ้าให้เดาอะนะ อันนี้ก็
เก็ต ถามว่าเก็ตไหมเก็ต
มิอาจรู้ได้
เอานั่น
นั่นแหละครับ
เก็ตอ้า
จะไม่ตาย
โดนจิ้มตูดเมื่อกี้โดนจิ้มตูด
ปิ้ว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 
ต้องวิ่งแบบอิจฉาคนคลาสเอเลี่ยนมากเลยนะตอนนี้
จิ้ม
แต่ตอนเนี้ย
ไม้โอ้ยเก็บไม่พอเว้ย
ผมเจอหมาผมเจอหมา
ห้องน้ำหญิง
หมาลง
เราเข้าห้องน้ำหญิงมาตรงนี้ก่อน
หลบแบบดิจิตอลเฮ้ยหลบไปทางขวาแบบดิจิตอลแล้วก็ฟันตายเรียบร้อยขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ปึ๊บ ห้องน้ำหญิงไม่มีอะไรเลยครับ แม้แต่คนนั่ง
คุณเข้าทำอะไรในห้องน้ำหญิงครับ
ไม่ครับไม่รู้ครับเราเข้าไปห้องน้ำชายต่อ
แล้วผมเข้ามาห้องน้ำชายได้ยังไงครับ
โอ้โห เพียบอะไรเนี่ย
เข้ามาเปิดกล่องในห้องน้ำชายครับ
ทุกคนในอัปเดตที่แล้วอ่ะจำได้ไหมที่เราต้องหาอาหารให้กวาง อ่ะจริงๆอ่ะเราสามารถเอาศพพวกหมาป่าอะไรเงี้ยไปให้มันกินได้นะ
อ้าวถามจริง
ผมเพิ่งรู้ตัวด้วยแต่ว่าอัปเดตนั้นก็ได้ผ่านไปแล้วซึ่งตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว
ได้คันเบ็ดรู้สึกดีใจ
เอแค่ลากหมากลับบ้านด้วยถึงจะเป็นแค่ศพก็ตาม
ถามจริง
ใช่
เหนื่อยนะ เหนื่อยนะรู้ไหม
อดทนนะทุกคน
อะไร
เขาปวดตด
กระสุนปืนไรเฟิล
กลับบ้าน
เจออะไรไม่รู้
คุณพี่ร้องทำไมครับ
ไม่เราเจอกวางวิ่งตามเอแคร์อยู่
ฮะ อุ้ยจริงด้วย
<laughs>
แล้วยังใส่ผ้าพันแผลเราอยู่ด้วยนะ
เออ
ทำไมวิ่งเร็วพุ่ง
เห็นไหมบอกแล้วกวางมันจะกลับมาฆ่าเรา
ทรยศ
แหมเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆเลี้ยงเสียข้าวสุกลูกนี้ไม่น่าปลุกขึ้นมาเลย
อ้าวแล้วเราจะตามเอแคร์มาทำไมครับเนี่ย <laughs>
ทรยศ อย่าทรยศ
ได้อะไรกันบ้างครับตอนนี้เดี๋ยวเรา
โอ้ยไอ้กวางตัวนี้มันเลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆไม่น่าเลย
ติงติง ติง ติง
ทุกคนครับ เหลืออีกนิดเดียว เหลืออีกแค่เสี้ยว
ติง อะไรเนี่ย เอาเชื้อเพลิง
ถังน้ำมันผมเองนั่นแหละเผาไปเลย
อ้าว
อีกนิดเดียว
ตึงตึง
ตึง
อ้าวนี่มันเนื้อนี่
วางไป
ตึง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 โอเคเดี๋ยวเรากินเนื้อก่อน แก๊บ แก๊บอะไร อยากแปลเป็นภาษาอังกฤษจังเลยจลาจลปรุงสุก
<laughs>
เนื้อ
จลาจลปรุงสุก
ปรุงสุก
รู้สึกเล่นทีไรก็รู้สึกเกลียดกับภาษาเหลือเกินจลาจลปรุงสุก
ไม้อะไรครับ
ชีวิตก็อย่างนี้แหละ
<laughs> เอาล่ะตอนนี้เราก็มา
ใครเอาเนื้อมาบดจะกินเนื้อบดหรือไง
เดี๋ยว
ครับ
ช่วยบอกหน่อยสิ ว่า สมบัติตรงช่องไหนที่มันดีๆอ๋อเนี่ยเหรอไอ้ตรงไอ้เนี่ยถ้ำเนี่ยเหรอโอ้ไป
จะไปกันเหรอ
ไม่อย่าพึ่งมันยากมันยากมันยาก
ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะเป็นถ้ำที่ เด็กๆเนี่ยไปช่วย ไปช่วยคนที่หนึ่งถูกปะ
อันไหน
แต่เนี่ยยังไม่ได้ไปเอาของ
อ๋อ
อ๋อ
เด็กน้อย
อะไรอ่ะ โอ้ไม่เป็นไร แผลใกล้หัวใจ
ไกลหัวใจ
อ้าว ทำไมไม่มี
ไม่มีอะไร
หีบสมบัติอ๋อนี่ไงเจอแล้วดิงดิง เอาแล้วครับพระจินน้ำกายอัปเกรดนั่งงานหัตถกรรม
<laughs> นั่ง ไม่มา
ฉันชอบภาษาเหลือเกิน
นั่งงาน มา
เอาไม้หาย
ทุกคน
นี่เราอยู่บน
ไม้กินไม้
multiverse เดียวกันปะเนี่ย
น่าจะหลุดไปอีก multiverse แล้ว
<laughs> เอาละทีนี้ ขอไปผจญภัยก่อนครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ทุกคน ถ้ามีใครนะครับจะไป หาไปทางที่มีหมาป่าอัลฟาพาผมไปด้วยนะครับพอดีว่าผมอยากทำ
ไอ้นี่
quest
มันคนในลัทธิเนี่ยอ๋อแล้วก็มีคนอ๋อมีคนฆ่าไปแล้วขอเปิดหีบเลย
<laughs> คนฆ่าคือคนค้าเอเลี่ยนครับ
นี่เรา นี่ตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันมีคนลัทธิอยู่ได้กระสอบดีมาเพื่อ
<laughs>
โอ้โหไม่น่าเลยชีวิต
กินแล้วก็นอน
แล้วมีใครไม่มีกระสอบดียัง
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่ะรู้สึกจะไม่มีมีกันหมดแล้วมั้ง
มีกันหมดแล้ว
มีกันหมดแล้วครับ
ใช่เห็นไหมเกมไวเกมไว
น่ารัก เฮ้ย
แต่ดีนะฝนยังไม่ตก สักพักหนึ่งฝนตก
เฮ้ยมีถ้ำค้างคาวอ๋อ
อย่าเพิ่งเข้าไปสิ
เข้าไปแล้วเหรอ
เอ้า
เข้าไปแล้วเหรอ
เข้าแล้วออกไม่ได้นะ ออกได้ไหมไม่รู้
จริงดิ
เข้าแล้วออกได้ไหมไม่รู้
ไม่มันบอกว่า you won't be able to re-enter หมายถึงว่าเข้าไม่ได้แล้ว
แย่แล้วล่ะ
โอ้ไม่
เขา หลุดไปต่างโลกแล้ว
แล้วเราจะ reset ได้ไหมอ่ะ
อ่ะนี่ไงนี่ไงพ่อนี่ เออ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แล้วเราจะ reset ได้ไหมอ่ะ
แล้วเขาเดินอะไรอ่ะ
เนี่ย
เขาเดินถือหอกไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เราคือเราถ้ำเนี้ยแล้วเราเข้าไป
เข้าไปในถ้ำแล้วเหรอ
เมื่อกี้
เข้าไปทำไม
ไม่รู้จริงๆอ่ะ มันบ
ไม่
<laughs>
อกว่าเขา
ถึงเข้าไปแล้วเขายังออกมาได้ไงเขายังออกมาได้แต่ว่าเข้าไป
ไม่เข้าไปแล้วเขาออกมาได้แต่เข้าไปไม่ต่อไม่ได้
อ๋อเหรอ
แล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ
พูดได้เป็นเด็ก
เปลี่ยนอารมณ์ไวมาก
<laughs> ทุกคน
ตอนนี้เราต้องมา
ตอนนี้ไฟกำลังจะถึงเลเวล5นะครับ
โอเค
นั่นแหละครับคุณผู้ชม ฟัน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  ฟัน
ผมตอนนี้ผมหาหนังหมาป่ามาหลายอันแล้วครับผมยังไม่เจอเลย
แอบเปิดกล่องก่อน
ไม่ได้แอบเลยพูดขนาดนี้
<laughs>
แอบไปเปิดกล่องตรงไหนกล่อง
โซนลาวาครับผม
เฮ้ย
โอเคอ้าวพ่อหนุ่มชุดเกราะอุ้ยหิวอ่ะ
<laughs> โอ้ยพอหนึ่งชุดก็ไม่หิว
อันนี้มันหอคอยอันใหญ่เลยนี่หว่าแต่ว่าอุ้ยมีหอคอยตรงนี้อันนึงเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันไปกับกินข้าวก่อน
เราไม่ควรเข้าไปนะ
คุณโยช้างครับอย่าไปคนเดียวนะระวังตุยตุย แล้วก็เห็นพวกน้ำลาวาเดือดๆนี่ไหมจริงๆเนี่ยตกปลาได้ด้วยนะ
เอ้าเหรอ
ใช่แต่ว่าจะได้ไม่ได้ปลานะได้อย่างอื่นมาแทน
แน่นอน
ได้พวกไมโครเวฟอะไรเงี้ย
เก้าอี้
เมื่อไหร่ผมจะหาเจอครับประเด็น
หาอะไร หาอัลฟา ไฟเรานี่ค่อนข้างจะริบหรี่เลยนะทุกคน
ใช่ อุ๊ย โรงพยาบาลครับผม
ตอนนี้ครับเราแอบมาตรงนี้ไม่ใช่อะไรครับ เราแค่อยากจะมาสำรวจว่า
อะไร
แถวๆนี้มีอะไรบ้าง
อะไร
อะไร
อะไรอะไร
ไมโครเวฟหัก
ไมโครเวฟ
ตอนนี้
มีไมโครเวฟหักเฮ้ยเอาชิป
ผม
เบลอ
เราจำเป็นจะต้องกลับไปที่บ้านก่อนครับ
ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในโรงพยาบาลครับ
เรา
ป่วยเหรอ
ผมเป็นโรคท้ายขั้นสุดท้าย ไม่ใช่แหละ
เฮ้ยนี่ครับฉากอะไรครับเนี่ย
เนี่ย แพะมาแล้ว เจ้าแหลมเจ้าแหลม
กระทิงตื่นขึ้นมาแล้วแล้วยังไงครับมันอยู่แถวๆนี้
กระทิง
คิดว่าเข้าใจว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ตอนนี้พี่โยไม่กล้าทำอะไรเลยครับอยู่ในบ้านลาวา
รู้สึกว่าถ้าอยู่ในโซนลาวาเนี่ยกระทิงจะมาไม่ใช่กระทิงสิแพะจะมาแต่ว่าถ้าอยู่โซนปกติเนี่ยก็กวางจะอาจจะมาหรือไม่ก็แพะอาจจะมาก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ยังใช้เวลาอยู่นิดนึงอะเนาะ
ไม่แน่
ทุกคน อันตัวข้ามีแบนเดดอยู่6อัน
ที่มีอันเดียวใช้ไปแล้วอันหนึ่งก่อน
อันตัวข้ามีแบนเดด2อันเช่นกัน
ข้าไม่มีเลยสักอัน เอ๊ะเดี๋ยวนะมีอยู่อันหนึ่งนี่นะ
ข้ามี6อัน
โอ้โห
ข้าวางไว้ที่แคมป์แล้วนะครับ
เป็นอะไรกับคำว่าข้า
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่มีอะไร เปิดกล่องตอนนี้ตะลุยโซนลาวาเลยผมบอกเลย
หิว
ตอนนี้มีชุดเกราะเพิ่มแล้วครับแล้วใส่ชุดเกราะจากที่ใส่ชุดเกราะก็มีชุดเกราะ
อุ้ย ได้หน้าไม้ได้คอสโบร
ได้หน้าไม้อุ้ยอยากได้อ่ะไม่เคยได้เลย
มาเอาที่โซนลาวา
ไปไหนแล้วเนี่ย
ไปเที่ยว
อ๋ออยู่นั่น
โอ้โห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 ว้า
ทำไมอ่ะ
โคตรโหดโคตรอันตราย
อร่อยครับ ท่านเจออะไรครับ
ถ้าเรามีหอกไหม คุณ
มีครับ
โยฮันมานี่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 
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ว่าไงครับ
ขออนุญาตเปิดกล่อง
โยฮันเขาอยู่แถวนี้เดี๋ยวชี้ใช้เรียกโยฮันก็ได้มาเร็วมาเร็วมานี่เร็ว
เสียสละโทเทมอันนี้ทำอะไรได้ครับ
มานี่เร็ว ขึ้นไปนะไม่ต้องคิดอะไรเลยหยิบหอกฟัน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 มันอย่างเดียวเลยนะ ขึ้นไปเลยครับผม
ได้ครับแต่ตอนนี้ผมหิวครับ
เชิญครับ เชิญครับขึ้นไปเลยครับแล้วฟัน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 มาเลย อย่าไปสนเรื่องเลือด
ชุ่ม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 
นั่นแหละนั่นแหละสวยงามดีมาก
อ๋อ
เห็นไหม
เอาเราเปิดหีบ
ทุกคนไม่รอผมเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวให้เขาก่อนให้เขาก่อนให้เขาก่อน
ให้ใคร
อ่ะเราเปิดก่อนเราเปิดก่อนเราเปิดก่อน
ไม่มีใครรอผมเลยผมก็มีหอกนะ
ก็
<laughs>
เอาคนที่ใกล้ที่สุดก่อนไงนี่
เอาเปิดสิเปิดยัง
ได้ถังน้ำมัน
ผมก็อยู่โซนลาวาเหมือนกัน
เดี๋ยวเราแต่ว่าตอนนี้ โยจังจะหิวแล้ว
เฮ้ยอ้าวหิวใช่ไหมเอานี่ไปเลยผมเตรียมมา
พิมพ์เขียวเหมืองลาวา อะไรอะกระโดดลงมาแล้วเนี่ย
เห็นไหมนะไม่ใช่เรากระโดดลงมาสิอยู่ข้างบน อุตส่าห์ให้วางทิ้งไว้
ไหน
อยู่ไหนอ่ะขอได้ไหม
ไม่ใช่วางศัตรูไว้
อยู่ไหนอ่ะ
<laughs> นี่ไงเห็นไหมนี่ไงตรงพื้นเนี่ย
ไหนศัตรู โอเค
อยู่ไหน อยู่ไหนกันเนี่ย
เอาแล้วก็ปึ๊บแล้วก็กินป้าบ
เห็นในพวกตัวหอคอยค่ะหอคอยข้างๆมันก็ยิงฟรีอีสปอร์ตเขามองไม่เห็น
กินสิ เฮ้ยข้างล่างเขาก็ยังลำบากอยู่เว้ย
<laughs> โอ้ยถ้าเราอยู่บนนี้นะตัวอะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้ผมบอกเลย
มีใคร เห็นผมบ้างไหม
<laughs> เห็นอยู่เห็นอยู่
ไม่เห็น ยิงฟรีหน้าไม้นี่กระสุนไม่จำกัดนะถ้าเป็นหน้าไม้ไฟจะดีกว่านี้ ยิงรัวๆไป
แต่ตอนนี้เมื่อกี้ผมเห็นนะครับผมฆ่าลัทธิแล้วลัทธิตกลาวา
นี่เนี่ย
ยิง
โอ้ เอาแล้วทำไมตัวเองไปกระตกลาวาอย่างนั้นน่ะ
อ้าว
หิว
สงสัยอยากแช่ลาวา
เออ
หิวอีกแล้วอ่ะ
กลับบ้านดีกว่าครับ
มีใครมีอาหารบ้างไหมฮะ
ไม่ได้พกมาเลยให้คุณโยฮันไปแล้ว
ไม่ได้พกมาเลยครับ
ให้คุณโยจังไปแล้ว
นี่กลางคืนกำลังจะมาอีกแล้วครับ
จริงๆ ผมหิวครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดกล่องเลยครับ
เดินอยู่
อิดโรย กลับบ้านดีกว่าอีก6 วิจะฟ้ามืดก็รีบหาที่แอบกันนะ ใครหิวก็กลับบ้านส่วนถ้าใครไม่หิวแอบที่ลาโซลาวาก็โอเคแต่หาที่สูงๆไว้
เฮ้ย อะไรนะ ยางด้วย
บ้านโซมๆตรงโซนลาวานี่อย่าไปหาแอบเลยนะ ผมเคยไปแอบแล้วโดนแรมชนตายคาบ้านเลย
<laughs>
นั่นแหละ
<laughs>
ตอนนี้ยังกลับไม่ได้ครับเพราะผจญภัยมาลึกมากแล้ว
หิว
เจอถังน้ำมันอีก
ทุกคนถ้าผมตายผมมีแบนเดจอยู่ที่บ้านนะ
นี่ โอ้โหทำไมตายอย่างนี้ล่ะ
เอ้า
ก็หิวกลับบ้านทันไหมล่ะ
ทำไมไม่กลับตั้งแต่แรกแรก
กำลังไปกำลังไปกำลังไป ใจเย็นครับใจเย็นครับเพื่อนๆ
กลับบ้านทันไหมล่ะตั้งแต่ตรงนู้นถึงตรงนี้หนูไม่มีศัตรูมาพบกับพี่เตอร์ซะหน่อย
เอาแล้วเราไปกัน3คนนี่ฝ่าทีเนี้ยเนาะเราไปคนเดียว
เอา
ก็ทิ้งหนูไว้คนเดียวอยู่แล้ว
ไม่ได้หรอก เตรียมตัวเดี๋ยวจะชุบแล้ว
กลับไปชุบก็ได้เนี่ย bandage เอแคร์อยู่เต็มบ้านเลย
ตอนนี้มีแบนเดจแล้วเอามาชุบแล้วชุบแล้ว
ตอนนี้เอ้า อ๋ออยู่นี่นี่
ป้าบ ไปเลยชุบ
ระวังกวางนะทุกคน
มากระโดดไปก่อนกระโดดไปก่อน เดี๋ยวเราเตรียมอาหารกันไปนะยกชุดกันไปเลยโอ้โหเป็นไง <laughs> ค่าแบนเดจ
เป็นไงครับแบนเดจผม
คือเพียบ
ไปเอามาจากไหนเนี่ย
โรงพยาบาล
อ๋อ
ไปโรงพยาบาลมา
ตอนนี้เดี๋ยวเราเตรียมอาหารไปก่อนอุ้ยแต่ของแต่จำได้ว่าของเตรียมมาเพียบเลย
พอดีเป็นโรคไตอักเสบ
เดี๋ยว
ก็รอบนี้ก็เตรียมตัวดีๆนะฮะทำสตูอะไรไว้ให้เรียบร้อย
เราจะไปไหนก่อน
อุ๊ย ลืม ทำไมเราใช้ไมโครเวฟพังๆนี้ไม่ได้
ประเด็นคือเราจะไปไหนก่อน
เอ้ยเค้กใครเนี่ย
เฮ้ยมีเค้กด้วยเหรอ
ก็เค้กใครไม่รู้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เก็บไปยัง
ยังไม่ได้เก็บนี่ไงอยู่เนี่ย
นี่
นี่อยู่นี่
เค้กผมเก็บไว้
โอ้โอ้ ใครบดอะไรแหลกเหลือเกิน
เอาเดี๋ยว
ก็นึกว่าจะมีเรื่องอะไร ผมทำสตูไว้นะครับอย่าเพิ่งไปหยิบนะ
เก็บอาหารกันไปยัง
เอ๊ะ
ไปแล้ว <laughs> เอาพกอาหารกันไปพกอาหารกันไปเดี๋ยวเราจะไปสำรวจลาวากันดีกว่า
แป๊บนึงครับผมทำอยู่
เราไปเก็บของลาวากันดีกว่า
ไฟของเรานี่น่าจะยังพอได้อยู่ต้องมีสักวันแล้วล่ะที่เราต้องมาเติมไฟกันบ้าง
ส่วนหมาหนูก็ดมไฟไปก่อน
เออ
<laughs>
<laughs>
ทุกคน
เอาละครับแล้วก็ผมก็พกแบนเดจไป2อัน
มีใครยังไม่ได้สตูไหมแล้วเขา
มีไง
เฮ้ย
วิ่งไปก่อนแล้ว
แล้วพิมพ์เขียวเหมืองลาวา
เอามาวางก็ได้
หมายถึงอะไร
เอาวางตรงไหนได้
กับดักหรือเปล่ากับดักระเบิดอ่ะ
วางตรงไหนก็ได้
เอาเหรอ มันคือกับดักระเบิดใช่ไหม
น่าจะใช่เห็นอันที่ผมวางมาไหมนั่นแหละมันจะเป็นกับดักแต่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะเพราะว่าระเบิดอะนะมันก็คือระเบิดกับดักระเบิดก็คือกับดักระเบิด
มีใครยังไม่ได้เป็นไม่ใช่เบนดิ
งั้นเก็บไปเลย
ประตู
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
มีใครยังไม่ได้สตูไหมครับ
พร้อมแล้วเนี่ย
พร้อมยัง
มีใครยังไม่ได้สตูไหมครับ
อ๋อผมครับผมครับ
มาหยิบไปครับ
ผมครับ
แกฆ่าพ่อข้าข้าจะฆ่าพ่อเจ้า
เฮ้ย
โยนลงไปเลยนี่
ถ้าจะไม่ฆ่าพ่อข้าแล้วก็ฆ่าพ่อเจ้า
ฮะ
<laughs> เอาล่ะแพลทินัมกาย
เขาไปไหนแล้วเนี่ยเขาไปไกลแล้ว
เรียบร้อยครับผม
แพลทินัมกายไปไหนครับ
ผมได้ ตบทำลายหอคอยของพวกมันไว้ที่เรียบร้อยแล้ว
ผมยังไม่ได้เปิดกล่องสักกล่องเลยครับที่นั่น
ผมยังไม่ได้
อุ้ย ได้นี่มา Inferno Sack
คืออะไรไม่รู้
มันคืออะไรครับ
ตื้อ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 ถ้าเราเนี่ยมีเนื้อดิบใช่ไหมแล้วเราหยิบเนื้อดิบใส่กระเป๋านี้ จะทำให้กลายเป็นมันจะกลายเป็นสุกทันที
โอ้
เนื้อสุก
ไม่อยากได้อ่ะ
แต่ว่าผมว่า Giant Sack ดีกว่านะเพราะมันเก็บได้แค่20ช่อง
เดี๋ยวเราจะไปลุยหอคอยกัน
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ก็แค่ถุงธรรมดาแหละแต่เป็นสีแดง
ไม่คืออยู่ไหน
<laughs> อยู่ข้างบนหอคอยเลย แต่ว่าข้างล่างยังไม่ได้เคลียร์นะเคลียร์แค่พวกตัวข้างบนพอดีกระโดดลงมา
ไม่คือผมขึ้นไปยังไงครับ
ก็ปีนขึ้นมานั่นแหละทางสร้าง คนสร้างมันออกแบบแปลนไม่ค่อยมาดี
อ๋อนี่ไง
ออกแบบไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ไหนอะ
เราเจอกันแล้วนายแพลตินัม
มันก็ไม่ได้อยู่นี่
อ๋อทางขึ้น
ทางขึ้นอยู่ฝั่งนี้แปะ
หาไม่เจอ
อันนี้อะไรอ่ะ
กระโดดลง
แล้วเราทำอะไรกับมัน เขาบอกให้มีเชื้อเพลิงกับกระสุน
อ๋อคือเราสามารถเอาถังน้ำมันเนี่ยมาใส่ตรงนี้ได้เพื่อแลกเป็นกระสุน
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ว่าสูตรกระสุนก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะว่าจะเป็นกระสุนอะไร
คุ้ม คุ้มไหมนะ
ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ถ้าขาดกระสุนจริงๆก็ลองดูก็ได้แต่ว่าถังน้ำมันนี่แนะนำไว้
<laughs>
เผาดีกว่า
กระสอบนรก
ชื่ออะไรก่อน
<laughs> ชื่อแปะ ก็เหมือนของผมเลย อันเดียวกัน
อ๋อ มันดีกว่ากระสอบดีนิดนึงมันคือกระสอบ
นรก
ที่มันเพิ่ม20
คือทุกคน
ประมาณนั้นเอาไป
เพราะฉะนั้น
อ๋อนี่ไงกล่องอยู่ตรงนี้
เปิดซิ
ก็หากล่องอยู่
ไปเปิดซิ ทีนี้เรามีหอคอยตัวไหนอีกบ้างที่ยังไม่เปิด
อุ๊เอ้า กระสอบนรกอีกแล้ว
ก็น่าจะเหมือนกันแหละ
เหมือนกันทุกอันแหละ ของหนูก็22
มันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะอาจจะไม่ต้องแบบพบศัตรูก็ได้แบบว่าฆ่าตัวนั้นทิ้งไปเลย
นี่ไงนี่ไงหูตรงนี้ลัทธิเพียบเลยเอาว่ามาป่ะ
ของผม22 ปกติ
มาก่อนมาก่อนเอาป่ะหรือว่าจะไปหลบในบ้านกันก่อนเพราะว่ากลางคืนแล้ว
ฮะตรงไหนอยู่ไหนกันเนี่ย อุ๊ยงั้นแอบตรงหอคอยนี้มาขึ้นมาแอบตรงหอคอยนี้กันดีกว่า
หนู คือหนูอยู่บนหอคอยแล้วหนูกำลังเปิดหีบ
เฮ้ยหอคอยนะมันไอ้นี่นะมันหมาป่ามันสปอนได้นะ
แป๊บหนึ่งสิ
งั้นผมอยู่อีกหอคอยหนึ่งดีกว่า
ขอเปิดหีบก่อน
นี่ไงเรามายืนตรงหอคอยตรงนี้
ใครเจอหมาป่านี่ฝากข้าหน่อยนะพอดีว่ากินสตูไปแล้วอ้าวพอดีเอแคเกมเมอร์
โอ้สวัสดี
โอ้ได้แบบแปลนอันเดียวกันเลย
หนูได้พิมพ์เขียว
เอแคร์มีคนไม่เข้าพวกนะเขาอยู่ตรงนั้น
อ้
<laughs> ยิงยิง
าว <laughs>
ยิง
ไม่นี่ทุกคนต้องหันหลังต้องหันหลังต้องหันหลัง เพราะว่าหมาป่าจะสปอนข้างหลังเรา
นี่ก็ นี่ก็ดุจังเลยฮะ
เห็นไหมเห็นไหมมันสปอนอยู่ตรงนั้น
เนี่ย
อยู่ด้านล่างเห็นปะ
นี่ครับถ้าอันนี้เป็นวิธีง่ายๆเลยครับสำหรับว่าตอนกลางคืนถ้าเรา
บ้าน
ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆเราก็อยู่ตรงนี้แหละ
แอบ
แอบก่อน
แต่ว่า
เตอร์อยากได้หน้าไม้
เห็นหอคอยอันนั้นไหมหอคอยที่ Yochangamer อยู่อ่ะมันพื้นที่มันค่อนข้างจะมีมันค่อนข้างจะกว้างหมาป่าอาจจะสปอนได้นะ แต่อันนี้พื้นที่มันแคบไง
ทีนี้เราก็มาเตรียมตัวกันต่อแล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยกัน
หน้าไม้นี่ยิงหมาป่าสามนัดตุยตุยอุ้ย
ระหว่างนี้ครับนายเอเลี่ยน
ตัวอะไรอยู่ด้านล่าง
ตัวอะไรอยู่ด้านล่างครับผม
เขาก็พยายามจะยิงนะเกลีย
ยิงหมาแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช้ปืนเอเลี่ยนนะใช้หน้าไม้
ถ้างั้นขอปืนเอเลี่ยน
ฮะ
31 วิ
ขอปืนเอเลี่ยนหน่อยครับ
เอ้ยมีหมาป่าตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆโยชัง
โดนไหมยังไม่รู้
แล้วก็มีแรม
โยชังโดนไหมยังฮะโยชัง
ไม่ใช่แค่หมาป่านะคะ มีแรมตัวหนึ่งกำลังพุ่งตัวพยายามชนเราอยู่ข้างล่าง
นี่เดี๋ยวพออันนี้ปุ๊บเรา ลงไปเล่นกันเลยนะ
ลงอะไร
ถ้าเช้าเหรอ
กระโดดลงไปเลย
โอเค
8 7 6 5 4 3
ไม่รอเช้าแล้วโว้ยกระโดดลงไปเลย
2 1
ปึ๊บ
แปะ
ปึ๊บหลบปล่อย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 เห็นไหมปล่อยออกมาสุกเลย สุดยอดนวัตกรรม ต้องไปออกทีวีไดเรกแล้วนะเนี่ย
ไม่น่านะ
หอคอยที่18อ้าวเดี๋ยวหอคอยอันไหน
มันสุกจริงนะมันสุกจริง
สุกจนไหม
แบ่งบ้างนะ
สุกจนไหม้เลย
ทุกคนทุกคนทุกคนเห็นนี่ไหมเนี่ยที่มันเป็นแบบว่าปราสาทอันใหญ่ๆเนี่ยเราต้องไปหาอัญมณีสีแดงมา4อันเพื่ออัญเชิญบอส มันจะมีบอสอยู่ในนี้
อ้าวแล้วเราฆ่ามันแล้วเราได้อะไร
เราได้รู้สึกว่าจะได้ หน้าไม้ไฟแล้วก็ได้เขาของมันมาเอามาทำหมวกได้แล้วก็
อ๋อ ไอหน้าไม้ไฟที่มันจะยิงแล้วมันจะได้เนื้อสุกเลยเหรอ
แล้วก็ ใช่แล้วก็จะได้ปุ๊ระเบิดขวดด้วย
อันนี้เราจะลุยหอคอยนี้ใช่ไหม
อันนี้เป็นที่สู้บอสแต่ว่ายังบอสยัง spawn ไม่ได้เพราะเราไม่มีอัญมณี
คือเรา
ยิงยิง อยากได้หอกบ้างอะยังไม่มีหอกมาใช้กับเขาเลย
นี่แน่ นี่แน่บันเดดเยอะบันเดดเยอะ
มีแล้ว
แต่เรา
กระสุน
จำไอ้นี่เรามีไอ้นี่ด้วยเค้ก
นี่เห็นไหมเนี่ยบอสต้องเอาอัญมณีมาใส่4อันอันนี้ผมเคยเล่นมาก่อนละ
อ่าโอเค
เคยตีมันมา
แล้ว
เก็ต
ก่อนแล้วด้วย
ถ้าเราอัญเชิญบอสมามันจะทำอะไรเรา
มันก็ตัวโตๆตีแรงๆแต่ว่าเดินยิงๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตายเองแหละไอ้บอสนั่นน่ะกระจอกจะตาย
แล้วมันจะ drop อะไร
ก็พูดไปอยู่ว่ามันจะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเคลียร์
drop หน้าไม้ไฟแล้วก็ drop เขามันแล้วก็ปุ๊ระเบิดขวด
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาเคลียร์หอคอยกันอีกมีไหมมีอีกไหมมีอีกไหมถ้าไม่มีเรากลับกันก่อน
นี่ตรงนี้มีอีกโหบานๆเถอะเลยดูดิเห็นไหม
เราจะได้ไป
ซุ่มยิงซุ่มยิงบอส sniper บอสซีรีส์ไซเซฟ
จะได้ไปสร้างไฟ
ผมไม่มีปืน
ยิงยิงยิงว้าฟ้าผ่า ช่วยด้วยช่วยผมก่อนช่วยผมก่อน ฟ้าผ่าข้างๆเลย
ไม่ทุกคนมันมีลูกตุ้มด้วยอะดิ อยากได้ลูกตุ้มจัง
โอ้หายากลูกตุ่มอ่ะ โอ้
มันอึดมากเลยลูกตุ้มอ่ะ
โอ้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  ทุกคน
อึดกว่าหน้าไม้อีกนะเนี่ย
พยายามสู้ระยะไกลไว้ระยะใกล้โยชังจะตายแล้วน่ะเห็นไหมน่ะ ทางนี้แหละครับผม <laughs> ยิงยิงยิง ให้ทุกอย่างที่มีทะลวงมันเข้า ทะลวงมาให้ทะลุยังไม่หยุดยังเหลือตัวหนึ่งอ่ะ
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
เหลือตัวหนึ่ง นี่แหละที่บูชายันเราจะสามารถเห็นไหมศพพวกเนี้ยไอ้ศพพวกตัวแดงๆอะไรตัวดำๆเนี่ยเอาไปโยนลงลาวาได้ครับผมเก็บมาแล้วบางตัว
อืม อืม
พร้อมหรือยัง
เออได้อะไรเหรอได้อะไร
สังเวย ได้อะไรมันจะสุ่มนะมันจะสุ่มมีโอกาสได้เพชรแดงเพชรแดงเดี๋ยวเราเอาไปใส่เลยก็ได้นะ เนี่ยอาจจะได้จากตรงนี้โยนลงไปตูมเห็นไหม
แล้วมันจะได้กี่อัน
ไม่รู้
เฮ้ย
เห็นไหมมันจะเป็นเส้นๆไปต้องโยนให้ครบกี่ตัวเนี่ย8ตัวครับผมฟาร์มมาอยู่นิดนึง
ว้าว
วิคืนนี้โดนบุก โอเค
ปล่อยมัน
ได้ศพบูชายันเพิ่มแล้ว หยุดโยนก่อน นี่ฮะมาดูกันว่าได้อะไรได้อันนี้มันเขียวว้าไม่คุ้มหรอก
เปลือง
ไปกลับบ้านกันก่อนกลับบ้านกันก่อนไปเฝ้าบ้านกันทุกคน กลับบ้านกันเถอะอุ้ย
แต่ ถุงแดงจังเลยชอบถุงนรกอะไรอย่างเงี้ยถุงแดง
เอ้า
ชอบนะ
คืนนี้โดนบุกรู้สึกจะมีไอตัวหน้าไม้นะถ้าจำ
แต่ขอเปิดกล่องก่อน
โอ้
เหมือนกันครับ
เอาหนีก็
เอิ่
หนีกลับบ้านก่อนตอนนี้
คืออยากรู้ว่าแรมจะมาไหมก่อน
พี่ว่ามาแน่นอน เอ้ยอาจจะไม่แน่เพราะว่ากวางถ้ากวางมาแรมก็จะไม่มาแล้วตอนนี้กวางอยู่ที่แคมป์เรายืนดูพวกมันตีกัน
เอ้า
ก็แสดงว่าแรมไม่มา
ไม่แน่
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ อุ้ยหมาป่า
แต่ตอนนี้หมาป่าสปอนหลังผม
ข้าไม่ได้เชิญเจ้ายิงโอ้โหไฟบ้านเราจะดับแล้วทุกคน เอาเพิ่งเห็น ไหมบอกแล้วว่าเราออกไปเยอะเนี่ย
เราออกไปเยอะแล้วครับตอนนี้
ผม
โป้งลั่นไก
สำคัญคือแค่โดนทีเดียวก็ไปแล้วครับโยจัง
ยิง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  เลือดแบบนี้โดนตดใส่ก็ตายแล้ว
<laughs>
เรียบร้อย ขึ้นสวรรค์ไปเลย
ระหว่างนั้นขอไปตัดไม้
เพชรแดงนี่เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้อย่าเพิ่งไปบด
ช่วยกับตัดไม้ก่อนตอนนี้ตัดไม้ก่อน
โอ้โหไฟเราทุกคน ผมเห็นแล้วผมไม่ไหวจริงๆ
โอ้อะไรเนี่ย
ทุกคนดูไฟเรา
ได้เลย
ทุกคนครับ
ไม่ ไฟว้าว อย่าจากเราไปเลยไม่ได้แล้วทุกคนต้องใช้
ไฟจะดับผมมีทริคครับ
ต้องใช้มาตรการฉุกเฉินละ ไอ้บังเกอร์ลับในตำนานของเราเนี่ย
ผมทำไปแล้ว
ไหน
นู่น นั่นน่ะ
เนี่ยนะ อ๋อ <laughs> แล้วครับมาทำไมเนี่ยทำเป็นบังเกอร์2อันเลยแล้วกันจะได้ไม่แออัดเนาะ โอ้โหเขาได้จากเราไปอีกแล้ว
ทุกคน
เอแคร์ที่มีข่าวร้ายที่วางบังเกอร์ภาพ แต่ว่าเดี๋ยววางก่อน โอ้โหกวางตาแดง
กวางตาแดงไม่พอ
ไอเด็กน้อยขออยู่ด้วย <laughs> อย่าทำกันเลยได้โปรดอย่าทำกันเลย
ไม่คือกวางตาแดงไม่พอ พอเข้ามาทางนี้ทางนี้ลัทธิอยู่ทางนี้ทางนี้พ่อ อย่าตายนะ
โอ้เอแคเข้าไม่ได้งั้นหนีก่อนแล้วกันนะ
หิวหิวหิว
ต่างคนต่างมีหน้าที่ของตนเอง เอาไฟไปกินตูมระเบิดเกิดเป็นโกโก้คอน โยชังครับผมโยชังครับผมช่วยอยู่ฮะช่วยอยู่ช่วยยิงอยู่แต่ว่าแหลกตายเรียบร้อย
ผ่าอยู่
<laughs> ลัทธิเนี่ยไม่กลัวนะกลัวหมาป่า
กวางตาแดง เมื่อกี้กวางตาแดงสปอนหน้าหนูแต่มันไล่พ่อหนู
ไฟฉายไฟฉายไม่มี <laughs> อย่าบอกนะว่าจะเอใครยังรอดไหม ฝากที่เหลือด้วยแล้วกัน <laughs> ปัญหาเราปัญหาเดิมเลย
อุ้ย ว้า
เห็นอะไรไหม
<laughs>
ฮะ เอ้าอีแค่ตายเหรอ
ก็น่าเสียดายนะครับสำหรับ ครั้งนี้ภารกิจ แต่ก็ได้เพิ่มมานะครับกับการลุยลาวาเนาะ
เราตายวิธีเดิมเราตายเหมือนเดิมเลย
เราตายวิธีเดิมอ่ะ
เราตายเหมือนเดิมเลย
และตอนนี้หมาป่ามันกำลังล้อเลียนผมครับ มันยืน เหยียบ
So carefully
หัวผมอยู่
มันเข้ามาข้างในเหรอ
มันเข้ามาแค่นางเต้น
เหนื่อย
เต้นก็ช่วยอะไรผมไม่ได้ เหี้ย